ฮือฮาทั้งโซเชียล เบลล่า ราณี ใช้ชีวิตแบบนี้หลายคนไม่เคยเห็น เป็นโมเมนต์น่ารักเรียบง่ายแถมชิลสุดๆ เมื่อนางเอกซุปตาร์ เบลล่า ราณี ได้โพสต์อินสตาแกรมสตอรี่ขณะกำลังทานอาหารร้านดังริมถนน อาหารบนโต๊ะบอกเลยว่าหน้าตาน่าทานสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นขนมจีน ปลาทูผักต่างๆ และน้ำจิ้ม แถมเบลล่าเองยังส่งรอยยิ้มหวานๆสู้กล้อง แฟนคลับที่เห็นชุ่มชื่นหัวใจแน่นอนค่ะ เบลล่า ราณีถูกความหิวบังตา เห็นอะไรก็อยากกินไปหมด จัดเซตใหญ่อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าข้างทาง ซื้อของกินเต็มไม้เต็มมือไปหมด เห็นแล้วน้ำลายไหลอยากกินตามเลย ขึ้นแท่นซุปตาร์ไปแล้วแต่นางเอกสาวเบลล่า ราณี หรือแม่หญิงการะเกดจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาสที่แม้จะโด่งดังขนาดไหน เจ้าตัวก็ยังคงใช้ชีวิตปกติติดดิน ไม่ฟุ่มเฟือย และไม่เรื่องมาก โดยเฉพาะเรื่องกิน สาวเบลล่าได้โพสต์ไอจีสตอรี่ขณะที่นางเอกดังกำลังเลือกซื้อลูกชิ้นทอดอยู่ข้างทาง ซึ่งใน ไอ จี สตอรี่ดูเหมือนว่าสาวเบลล่าจะหิวเอามากๆ หยิบลูกชิ้นทีหนึ่งหลายไม้ แถมยังมีของอย่างอื่นเต็มไม้เต็มมือไปหมด เรียกได้ว่าคนมันหิวเห็นอะไรก็อยากกินไปหมดทุกอย่าง แต่กินหมดหรือไม่หมดนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง